สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Product Review กันในอาทิตย์นี้นะคะ Product Review ที่เราจะมารีวิวกันในอาทิตย์นี้นะคะ นั่นก็คือนี่เลยค่ะ Hooray Better Shake ค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังการรีวิวกันได้เลยค่ะ ไปเลยค่ะ โดยในอาทิตย์นี้นะคะ เราจะมารีวิว Hooray Better Shake รสช็อกโกแลตกันค่ะ ซึ่งโปรตีนนะคะ มีด้วยกันทั้งหมด 29 กรัมค่ะ แคลอรี่นะคะอยู่ที่ 200 แคลอรี่นะคะ แล้วก็น้ำตาลนะคะมีเพียงแค่ 11 กรัมเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมแมมพร้อมกันเลยดีกว่า ขยับก่อน ค่ะ หลังจากที่ชิมไปแล้วนะคะ ส่วนตัวเนี่ยคิดว่า รสนี้นะคะค่อนข้างจะหวานน้อยนะคะ ใครที่ไม่ชอบทานหวานเนี่ยก็สามารถเลือกรสดาร์กช็อกโกแลตได้เลยค่ะ คือมันก็มีรสชาติของช็อกโกแลตนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้แบบหวานจากน้ำตาลนะ มันหวานแบบในตัวของมันเองอะค่ะ ค่ะ โดย Hooray Better Shake ตัวนี้นะคะ จะเป็นแบบ UHT นะคะ ก็คือสามารถเก็บไว้ที่อุณหภูมิของห้องได้ หรือว่าจะแช่ในตู้เย็นก็ได้นะคะ ก็จะอร่อยขึ้น สั่งซื้อเข้ามาเยอะๆนะคะ ใครสนใจนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อเข้ามาได้ในเพจของ Thai Powerlifting เลยค่ะ เรามีจำหน่ายนะคะ ทั้งแบบกล่องแล้วก็แบบแพ็คนะคะ แพ็คหนึ่งนะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมด 12 ขวดค่ะ สั่งซื้อเข้ามาเยอะๆนะคะ สำหรับในอาทิตย์นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่อาทิตย์หน้าค่ะ บ๊ายบาย